เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Little Nightmares กันนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่ 6 กันละ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เรามาเอาชีวิตรอดกันต่อดีกว่านะครับผม ไปน้องตื่นได้แล้ว มานั่ง จับเข่า <laughs> เศร้าเชียร์ โอเคครับ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วเนาะ part ที่แล้วเราหนีจากพ่อครัว ตัวอ้วนนะครับผมขึ้นลิฟต์มายังด้านบนนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ มาลุ้นกันต่อดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะ รู้สึกตรงนี้จะมีช่องแคบๆ เฮ้ย ไอ้อ้วน นอนหลับสบายเชียว เฮ้ยทำไมมาใส่หน้ากาก นะ เราไต่ขึ้นไปได้ไหมลองเสี่ยงดูไหมครับ เอาไฟแช็กลนเลยนี่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ขอโทษเขาขอโทษ ปีนไม่ได้โอเคครับไป ตรงนี้ไปได้ไหมไม่ได้ ไม่มีทางลับนะโอเคครับ โอ้โห ได้ยินเสียงมาจากห้องข้างๆนี้แล้ว ท่าทางจะน่ากลัว เดี๋ยวนะ ตั้งสติก่อนนะครับ เสียงมันกินเงินมุมมามน่าดูเลย ไปเราค่อยๆไปดีกว่า เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยววิ่งละ โอ้โหคานอย่างเร็วอะ โอ้โหเพียบเลย เคโดด โอ้โห มากันอย่างบ้าคลั่ง เฮ้ยโอ้ยลงแล้ว โอ้โห เดี๋ยวโอ้ยตู้ แกหนีแล้วหนี โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย เหนื่อยแล้วปึ๊บโอ้โห โอ้ย วิ่งหน้าตั้ง ไม่ได้กินฉันหรอก <laughs> นี่หมวกใครมาลืม โอ้ย ไปนี่ตะเกียง โอเค เดี๋ยวตั้งสติก่อน โอเคครับ ไป ปึ๊บ เอาอีกแล้ว บรรยากาศมาอีกแล้ว เฮ้ยเช็ดเหงื่อก่อน อุ้ย เอา หิวโอ้โหไม่หิวอะไรตอนนี้ แย่แล้วแย่แล้ว น้องไม่หิวเลยตอนนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ยหือ ไม่หิวอะไรตอนนี้ เอือเอือเอืออะไรจะมีอะไรให้กินเนี่ย สกีข้าวปลาอาหารเพียบเลยบนโต๊ะ เฮ้ย ขอไส้กรอกฉันหน่อย ขอไส้กรอก โอเคใจมากเลยตัวเล็ก เฮ้ย เอ้า เราไม่กินไส้กรอกล่ะ เวรกรรมแล้ว โอ้โหไปกินในตัวเล็ก ทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้โหกินไม่เหลือซาก ไส้กรอกก็ได้เนี่ยไส้กรอก โอ้โหไม่น่าเลย น้องเรา กินซะ โอเคครับ เพื่อชีวิตรอดเราก็ต้องไปกันต่อ ไปทางนี้ ข้างบนนี้อะไรมีอะไรไหม ไม่มีเนาะ เฮ้ยตกใจ เป็นร่องก็ไม่บอก โอ้นี่ไงมากินปลานี่ก็ได้ โอเค เฮ้ย ใครกดลิฟต์ขึ้นมาเฮ้ยนี่ไง แม่นางกิมโน แม่นางเกชา ลงลิฟต์ไปไหนอะ เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้ก่อน เฮ้ยนี่ไง เออ ในอ่างไม่มีอะไรโอเค กี่อันต่อกี่อันแล้วเนี่ยไม่ได้จำด้วยสิ โอ้โหน้ำเต้าเพียบเลย โอ้ยเราต้องกดติดตามลงไปเหรอ เอาน้ำเต้าได้ไหมเต้าใหญ่ดี จุ <laughs> ไม่ถึงไม่ถึง จากแล้วหนึ่ง โอเคหลบกันหลบกันเลย โอเคไม่มีอะไร กระป๋องไว้ด้วย <laughs> โอเค <laughs> กระป๋องทิ้งเลย เรายังสงสัยอยู่นะครับผม แม่เกอิชาของเรา เป็นสาวปริศนาเอ้ยนี่ไง เฮ้ยนี่ไงนี่ไงชุด โอ้ตัวสูงเชียว ตรงนี้ก็ยังเป็นชุดอยู่นะ ใส่ได้ใส่ได้ อึ๊บอึ๊บไม่ได้ โอ้มีกระจกแตกด้วย เผาได้ไหมเนี่ย <laughs> เราก็จ้องใจแต่จะเผาเนาะ ใจดิ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น สำรวจก่อนสำรวจก่อน มีอะไรซ่อนนี่ไง เฮ้ย จำไม่ได้ตุ๊กตาโอเค ขอสำรวจแป๊บนึงนะครับ ปีนได้ไหม ตู้ก่อนหน้านี้ยังปีนได้อยู่เลย โอเคไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วก็ไป ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ก็เฮ้ยนี่ไงตู ล็อกซะด้วย บรรยากาศบ้าน มันเรือหรือมันบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงเพลงไหมครับ เหมือนเพลงกล่อมเด็กเลยอะ เหมือนเพลงกล่อมเด็กเลยอะในห้องนี้ นี่ ฮัลโหล โอ้ เดี๋ยว น่ากลัวน่ากลัว เฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นใจเย็น ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เสียงหัวใจเต้นด้วย แล้วร้องเพลงอย่างหลอนนะ ขึ้นไม่ได้โอเค ต้องค่อยๆย่องไปแล้วสินะ โอ้ยมีตุ๊กตาอยู่ โอ้โหโอ้โห ตายเลยเหรอ ตายเลย <laughs> ไม่น่าเลยมันหันมาปุ๊บเดี๋ยวตายเลยนะครับผม เหมือนมันมีพลังอะไรสักอย่างนะ เราจ้องหน้า แม่นางเกอิชาตนนี้ไม่ได้เลยนะครับ พลังนางร้ายกาจเหลือเกิน เราต้องทำยังไงล่ะทีนี้ ต้องผ่านไปทางด้านโน้นนะไปเอากุญแจ กุญแจน่าจะอยู่อีกฟากหนึ่งของห้องแน่เลยครับ แล้วดูสิ กระจกก็แตก มันทำอะไรมันหวีผมอยู่หน้ากระจกเหรอ ต้องค่อยๆย่องลองค่อยๆย่องดูนะครับ ตะกี้เราเดินทะเลอะทะล่าไปนิดนึง อุ้ยมันไม่รู้สึกตัวด้วย โหถ้ากระจกไม่แตกมันคงจะเห็นเราอะ โอเคนี่ห้องนอน นางเนาะ ดูดิ กระจกทุกบานโดนคุมไปหมดเลยนะครับ อุ้ยมีเด็กคนนี้ด้วยดู น่ากลัวชะมัดเลย เฮ้ยนี่ไม่ รูปภาพนี้โดนคุมไว้หมดเลยนะอะไรที่เป็นกระจกนี้รู้สึกว่า จะโดนคุมไปหมดเลยนะครับ โอเคมุดใต้เตียงได้ ต้องล่อมันมาห้องนี้เหรอ เราเห็นกุญแจมันอยู่บนโต๊ะนะ โอเค ต้องล่อโอเคดันได้ โอเคแอบ เสียงหายไปแล้ว โอเค เสียงหายไปแล้วเสียงหายเอ้ยนี่ไงกุญแจ นี่ไงกุญแจอยู่ในไห โอเคค่อยๆย่อง มันยังอยู่เปล่าอ่ะ อ้าวไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอเคโอเคไปได้ ไม่ใช่มันดักอยู่ด้านหน้านะ ไม่เอานะ เดี๋ยวขอ เอาตุ๊กตากิโมโนก่อน ไม่รู้ครบหรือเปล่า แล้วจะเสียงดังไหมเนี่ย โอเค ไปครับ ให้กล้องมันซูมไปทางด้านนั้นก่อน ฮัลโหล ไม่เอานะไม่ดักอยู่ด้านหน้านะ ฮัลโหล เฮ้ย มุมกล้องตกใจหมด วันนี้มีแต่รูป หน้าตัวเอง มันปิดไว้นะครับผม แล้วก็มีแต่รูปดวงตา เฮ้ยสยองอย่าไปยุ่งมันเลย <laughs> รีบหาทางหนีดีกว่า นี่ไงกุญแจ ดวงตานี่มันไว้ทำอะไร ประตูแต่ละห้องมันจะเป็นรูปดวงตานะ โอเค ฮัลโหล กระจกแต่ละบานแตกหมดเลยนะ ตกใจตกใจ ไปแล้ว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  อุ้ยนั่นไงมาแล้วมาแล้วจริงๆมาอย่างหลอนอะ โอ้โหแล้วอย่างเร็ว อึ๊บโอ้โห โอ้โห รอดรอดรอด น่ากลัวชะมัด ปีนได้ปีนได้ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ เฮ้ยนี่ก็ กระจกแตก เอาไงเตรียมตัววิ่งอีกไหมเนี่ย ไม่ใช่โผล่มาจากประตูกระจกแตกหมดเลยอะ เฮ้ย โอ้โห เพียบเลย เพียบเลย แล้วบรรยากาศอย่างหลอนอะ เฮ้ย ดับไฟกันดับไฟ ใช่ตัวนี้ปะเนี่ย โอ้โหฝุ่นเพียบเลย อ้าวชนชน โอ้ย เฮ้ยเบาๆสิเบาๆสิน้อง โอเครอดแล้ว โอ้ยกระจกทุกบานแตกหมดเลยอ่ะ เอ้าตันเหรอ อะไรวางอยู่บนโต๊ะเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ กระจกเหรอ มองไม่เห็นอะ เอาไปทำอะไรได้อะ ไม่เอาบานใหญ่ไปเลยล่ะ อ๋อบานใหญ่แตกอ๋อกระจกกระจกอันนี้เป็นบานเล็ก น่ารักเชีย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาไปทำ เอากระจกไปทำอะไรอะ อย่าบอกนะเป็นแบบเมดูซ่า เรามองหน้านางไม่ได้เนาะ เพราะคราวที่แล้วเราตายไปเนาะ เฮ้ยนั่น เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะโผล่มายังไง เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงโอ้โห เจอสปอตไลท์เข้าไป <laughs> โอ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเลย โอ้โห เป็นแบบเมดูซ่าจริงๆด้วยล่ะครับ จะมาทางด้านไหนเนี่ย อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะนี่แน่ ไม่กล้ามองหน้าตัวเองละสิ เอาน้องเร็วลุกเร็วลุกเร็ว เร็ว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  ลุกเร็วลุกเร็ว ยังไงเนี่ยมาด้านไหน อย่านะอย่านะอย่านะอย่าอย่านะอย่านะ มีหลอกอ่ะมีหลอก หลอกเหรอหลอก เร็วเร็ว เร็ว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  โอ้ยอากาศหนาวเหรอควันออก อย่านะอย่านะ อย่านะอย่าเข้ามานะ เฮ้ยโหด้านนี้ เจ็บไปสิเจ็บไปสิ ลองพื้นกระเด็นเลย เอาสิ เออ เฮ้ย เร็วเร็ว โหแล้วกระจกตั้ง เอาไหมล่ะอุ๊ยกระจกแตกเลย เอาความซวยมาเยือน แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โหหมดสภาพ ทั้งคู่หมดสภาพอ้าว แล้วมาหิวอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โหอย่าบอกนะ โอ้โห โอ้มาหิวอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่ เรารู้ว่าท่านผู้ชมคิดยังไงอยู่ เอากระจกเหรอ ไหนขอดูหน้าหน่อย อย่านะโอ้โหกัดคอจริงด้วย โหดจังเลยอ่ะ ทายาทอสูร พลังจงอยู่กับข้า <laughs> โอ้ยอย่าบอกนะเราเป็นคนสืบทอดต่อไป ไม่เอานะ โอ้ยหันหน้ามาแล้วอยากเห็นหน้าน้อง เฮ้ย ยังไงต่อ เราคือทายาท <laughs> ทายาทตอนต่อไปอ่ะเนี่ย พลัง X-Men เอื้อ โอ้โห โอ้โหดู พลัง โอ้โหเดินเท่เลย โอ้โหดูดิ เอาละครับพลัง X-Men โอ้โหไฟแตก ไอ้พวกนี้ที่มันนั่งกินอยู่ โอ้ยโอ้ย จะกินเหรอจะกินโอ้โหโดนหักคอปากห้อยเลย ยายตัวนี้ จำได้ จะกินเรา ไอ้ตัวคานเหรอ ตาเหลือกไว้ดิ จำได้นะ ไอ้ตัวใส่หน้ากาก โอ้โหยังโหดอ่ะ โอ้โหตายทีละคนเลยอ่ะ โอ้โหไม่ตายอย่างทรมานด้วย น้องทำไมโหดอย่างเงี้ย โอ้โหมีพลังขั้นสุดอะ เลเวล99แล้ว <laughs> โอ้ยเปิดประตู โอเคเห็นแสง โอ้ยทางออก วิ่งก็ไม่ได้ โอ้โหทางออกอยู่ลำไร เห็นแสงสว่าง มาพร้อมกับพลังอำนาจพิเศษ <laughs> จากสาวน้อยตัวกระจ้อย เฮ้ยเสียงไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ ไอ้ผู้จิ๋ว นี่ไงไอ้ผู้จิ๋ว ไปด้วยกันไหมหนีไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันมาเอาเราไปยืนอะไรอยู่ข้างบนตรงนั้นอะ อ้าวหายไปแล้ว หายไปเลย <laughs> โอเคครับผม ก็จบเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับสำหรับเกม Little Nightmares นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวเรามาติดตามกันในเกมต่อไปนะครับผมว่าเราจะเล่นเกมอะไรกันต่อนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย โหดเสียเหลือเกิน <laughs>